สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆอีกเช่นเคยนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นวิธีการ ทำน้ำยาเร่งรากแบบสูตรเร่งด่วนนะครับ แบบง่ายๆเป็นแบบชีวภาพนะครับ คือซื้อมาแล้วก็ทำครั้งเดียวใช้ได้ หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการทำน้ำยาเร่งรากแบบชีวภาพนะครับ ก็มีกระบวนการที่ ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามี วัสดุอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมมาแล้วก็ ไปทำพร้อมกันเลยครับผม วัสดุอุปกรณ์นะครับที่เตรียมมาก็จะมี แก้วน้ำเปล่านะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับที่อาจจะเป็น ขวดพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะครับ มาไว้ ที่สำหรับการผสมนะครับ แล้วก็มีช้อนนะครับ วัสดุสำคัญนะครับ ก็มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะครับ มีกะปินะครับ เป็นปัจจัยหลักนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่เรา นำมาเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะทำ สูตร น้ำยาเร่งรากนั่นเองนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อเรานำมาทำแล้วก็สามารถได้ใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ประหยัด เงินของเราอีกทางหนึ่งนะครับ ไป สำหรับท่านใดที่ชอบปลูกชอบชำนะครับ ก็ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ กระบวนการทำนะครับในการทำ น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเท เครื่องดื่มชูกำลังนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อใดก็ได้ลงไปนะครับ หลังจากนั้น ตัวนี้นะครับ เป็นกะปินะครับ นี่ก็เป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปใน น้ำ ดื่มชูกำลังที่เราเทลงไปก่อนนั้นนะครับ อันนี้ยังเหลือนะครับ สามารถที่จะนำไปทำได้ในครั้งต่อไป แล้วก็เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ผงชูรสนะครับ ก็ใส่เข้าไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวคนอันนี้ให้ละลายเข้ากัน ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ คน ให้เข้ากันนะครับส่วนผสมต่างๆ อันนี้เป็นสูตรชีวภาพนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้ได้ผลพอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่ ต้องการที่จะปลูกหรือจะชำต้นไม้นะครับ เพียงแค่ นำน้ำที่น้ำ ที่ เราทำอยู่นี้นะครับก็คือน้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับไป ผสมกับน้ำใน ภาชนะที่เราจะ แช่กิ่งพันธุ์นะครับ นี่ครับเท่านี้นะครับก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะได้น้ำยาเร่งราก สูตรพิเศษนะครับ หลังจากนั้นก็นำ ขวดพลาสติกนะครับหรือขวดน้ำเปล่านะครับ มาเก็บไว้ ที่สำคัญนะครับเราต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ การทำหรือการผสมก็ ทำพอสมควรที่เราจะใช้นะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำเยอะมันอาจจะไม่หมด ถ้าเก็บไว้นานๆมันอาจจะ ถูกแดดถูกอะไรก็อาจจะเสียได้นะครับก็ ทำพอที่เท่าที่จะใช้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ใช้ได้นานอยู่นะครับ ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ แล้วแต่ใครที่ ทำการ ชำกิ่งไม้บ่อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการ ทำน้ำยาเร่งรากนะครับซึ่งมีส่วนผสมก็ไม่กี่อย่างนะครับ มีแค่ ผงชูรสนะครับกะปิ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ นมเปรี้ยวนั่นเองนะครับนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน และก็ นำไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องหมักไว้ ไม่ต้องรอเวลาว่าจะต้องเป็นเดือนสองเดือนหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับพอทำเสร็จ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับเตรียมภาชนะ ที่เราต้องการนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับถ้ากิ่งไม้เราเยอะนะครับก็ใช้ถังใหญ่ถ้ากิ่งไม้เราน้อยก็ใช้ถังเล็กนะครับ ส่วนปริมาณในการใส่นะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าปริมาณน้ำเราเยอะนะครับก็ใส่เยอะก็ได้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะครับ ใส่เยอะก็ได้นะครับไม่ทำให้ต้นไม้เราตายนะครับ นี่ใส่ไปสองเลยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบสูตรชีวภาพนะครับ แล้วก็นำกิ่งไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับกิ่งชำที่เราเตรียมไว้นะครับมา วางไว้ แช่ไว้นะครับประมาณ เท่าไหร่นะครับก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับแช่ไว้ตรงนี้หลังจากสามสิบนาทีเราก็เอาขึ้นขึ้นมา วางไว้นะครับให้กิ่งมันแห้งสักพักแล้วค่อย นำไปชำนะครับก็จากประสบการณ์นะครับก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควรนะครับก็ แตกรากออกเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือวิธีการชำนะครับผสมเข้าไป นะครับจะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใน ภาชนะที่เล็ก แต่ถ้าเป็นถังใหญ่ก็ใส่เยอะขึ้นมานะครับอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับไม่ เป็นพิษเป็นภัยต่อกิ่งของเรานะครับ ยิ่งดีนะครับถ้าเรา ใส่หรือจะนำไปรด ในโคน ต้นไม้นะครับที่เราปลูกไว้แล้ว ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือผสมน้ำแล้วก็ ใช้บัวรดโคนในโคนต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการ เสริมสร้างรากหรือเร่งราก ให้แตกเยอะขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับเป็นไงบ้างครับก็หวังว่าเพื่อนๆชาวเกษตรที่ชอบปลูกนะครับก็คงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ น้ำยาเร่งรากนะครับที่ทำเองง่ายๆนะครับ เพียงแค่หาซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับ ในท้องตลาดนะครับเข้ามา แล้วก็นำมาผสมทำเองนะครับ ซึ่ง สิ่งของที่เราซื้อมาเหล่านี้นะครับก็สามารถ ผสมได้หลายครั้งนะครับมีบางส่วนที่ต้องซื้อมาเพิ่มแค่นั้นเอง นะครับตรงนี้การชำหรือการผสม เวลาชำก็ง่ายๆนะครับ มาผสมกับน้ำแล้วก็แช่ กิ่งพันธุ์ของเราไว้นะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับเพื่อให้ กิ่งเหล่านี้นะครับได้ ดูดซึมดูดซับเอา สารอาหารต่างๆนะครับที่ อยู่ในน้ำยาเร่งรากนี้นะครับเข้าไปเวลาไปชำมันก็จะได้ นำพวก สารเหล่านั้นนะครับที่เป็นส่วนกระตุ้นให้รากแตกนะครับทำให้ รากของกิ่งต่างๆนะครับ แตกออกมาเยอะนะครับทำให้ผลของการผลผลิตที่เรากระทำนะครับ ที่เราชำนั้น ก็จะ เสียเป็นส่วนน้อยนะครับก็จะแตกราก ซะเป็นส่วนมากนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ ถ้ามีสาระไอดีอีกก็จะได้นำมา บอกกล่าวมาเล่ามาทำเป็นคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ช่องอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม